สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูจะมาสอนในเรื่องของความเท่ากันทุกประการของรูปเรขาคณิตครับ สิ่งแรกของการเรียนเรื่องนี้คือนักเรียนจะต้องรู้จักกับความเท่ากันทุกประการก่อนว่ามันคืออะไร จากรูปนะครับที่ครูกำหนดขึ้นมา นักเรียนจะเห็นแล้วว่าครูกำหนดวงกลม A กับวงกลม B ขึ้นมาสองวง นักเรียนลองดูสิครับว่าวงกลมทั้งสองวงนี้มันมีความเท่ากันอยู่ไหม ให้นักเรียนลองเดาดูก่อนว่ามันเท่ากันไหม และเรามีวิธีการดูอย่างไรว่ามันเท่ากัน ครับครูเสนอแนวทางว่าครูเนี่ยจะเลื่อนรูป B ไปทับรูป A ดูซิถ้ามันเท่ากันเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น และถ้ามันไม่เท่ากันมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับครูจะลองเลื่อนไปเลยนะครับ ในขณะที่ครูเลื่อนนักเรียนจะเห็นแล้วว่ารูป B ของครูเนี่ยค่อยๆเคลื่อนเข้าไปทับบนรูป A เส้นรอบวงของวงกลม B นะครับกับเส้นรอบวงของวงกลม A มันทับกันพอดีเลยครับไม่มีส่วนใดเกินมาจากกันเลย นักเรียนก็จะเห็นแล้วว่ารูปทั้งสองก็คือวงกลม A กับวงกลม B เนี่ยเป็นรูปที่เท่ากัน เขาจึงได้นิยามของความเท่ากันทุกประการมาครับว่า รูปเรขาคณิตสองรูปเท่ากันทุกประการก็ต่อเมื่อเคลื่อนที่รูปหนึ่งไปทับอีกรูปหนึ่งได้สนิท หัวข้อนี้นะครับจะเป็นหัวข้อของ ความเท่ากันทุกประการของส่วนของเส้นตรงครับจากรูปที่ครูกำหนดนะครับครูกำหนดส่วนของเส้นตรง เอ บี และส่วนของเส้นตรง ซี ดี ขึ้นมา เมื่อเชื่อมโยงกับเรื่องที่แล้วนะครับครูจะใช้การเคลื่อนที่ไปทับใช่ไหมครับจากวงกลม B เนี่ยไปทับวงกลม A เช่นเดียวกันครับในเรื่องนี้ครูก็จะเคลื่อนที่ส่วนของเส้นตรง ซี ดี เนี่ยไปทับส่วนของเส้นตรง เอ บี ครับให้นักเรียนสังเกตดูนะครับว่าส่วนของเส้นตรงทั้งสองเนี่ยถ้ามันเท่ากันหรือมันไม่เท่ากันเนี่ยมันจะเป็นอย่างไร นักเรียนจะเห็นแล้วว่าจุด C นะครับเข้าไปทับกับจุด A จุด D เข้าไปทับกับจุด B แล้วความยาวของส่วนของเส้นตรง ซี ดี ก็ไปทับกับความยาวของส่วนของเส้นตรง เอ บี ได้พอดีเลยนะครับ นักเรียนครับถ้าสมมุติว่าครูไม่สามารถเคลื่อนที่รูปไปทับได้ นักเรียนมีวิธีการอย่างไรครับ ที่จะนำเสนอครู สำหรับครูนะครับครูบอกว่าถ้าครูมีเพียงไม้บรรทัดหนึ่งอันครูจะเอามาวัดความยาวครับส่วนของเส้นตรง เอ บี แล้วก็วัดความยาวของส่วนของเส้นตรง ซี ดี ไม่เชื่อนักเรียนลองดูครับครูจะแสดงความยาวนักเรียนจะเห็นแล้วว่าส่วนของเส้นตรง เอ บี ยาวห้าเซนติเมตรส่วนของเส้นตรง ซี ดี ก็ยาวห้าเซนติเมตรเท่ากันเพราะฉะนั้นรูปทั้งสองนี้นะครับก็จะมีความยาวที่เท่ากันจึงออกมาเป็นนิยามความเท่ากันทุกประการของส่วนของเส้นตรงครับว่าส่วนของเส้นตรงสองเส้นเท่ากันทุกประการเนี่ยก็ต่อเมื่อส่วนของเส้นตรงทั้งสองเส้นนั้นยาวเท่ากันความเท่ากันทุกประการของเราก็ต้องมีสัญลักษณ์แทนการที่เราจะเขียนไปนะครับสัญลักษณ์นี้นะครับจะแทนคำว่าเท่ากันทุกประการครับและจากรูปเราจะเขียนว่าส่วนของเส้นตรง เอ บี เท่ากันทุกประการกับส่วนของเส้นตรง ซี ดี เราจะเขียนด้วยแบบนี้ครับส่วนของเส้นตรง เอ บี เท่ากันทุกประการกับส่วนของเส้นตรง ซี ดี ในหัวข้อนี้นะครับครูจะพูดถึงความเท่ากันทุกประการของมุมครับ ให้นักเรียนสังเกตมุมที่ครูสร้างขึ้นคือมุม เอ บี ซี กับมุม ดี อี เอฟ นะครับ ครูจะใช้วิธีการเดิมคือการเลื่อนรูปไปทับนะครับ ครูจะเลื่อนมุม ดี อี เอฟ ไปทับมุม เอ บี ซี ให้นักเรียนสังเกตดูซิว่ามันเท่ากันอย่างไร หรือว่ามันไม่เท่ากันอย่างไร จากรูปนะครับนักเรียนจะเห็นแล้วว่า จุดยอดมุมของมุม ดี อี เอฟ เนี่ย เลื่อนไปทับจุดยอดมุมของมุม เอ บี ซี นั่นคือจุด E เนี่ยไปทับกับจุด B ได้เลย ไม่มีส่วนไหนที่มันเกินกันออกมาเลย ไปพิจารณาแขนของมุมทั้งสองนะครับ แขนของมุมทั้งสองก็ทับกันพอดีเลยนะครับ นั่นก็คือแขน อี ดี เนี่ยทับกับแขน บี เอ แล้วก็แขน อี เอฟ ทับกับแขน บี ซี ครับ ครูจะทำการเลื่อนกลับนะครับ ให้นักเรียนเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นครับนักเรียนจะเห็นแล้วนะครับว่า แขนของมุมทั้งสองก็จะทับกันสนิทพอดี ต่อมาครับถ้าครูบอกว่าครูไม่สามารถเลื่อนรูปได้อีกล่ะ แต่ครูมีขนาดของมุมที่กำหนดมาให้นะครับ ครูบอกว่ามุมทั้งสองเนี่ยมีขนาด หกสิบ องศาทั้งคู่เลย แสดงว่านักเรียนจะเห็นแล้วว่ามุมทั้งสองมีขนาดทำไมกันครับ เท่ากันครับถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้นิยามความเท่ากันทุกประการของมุมออกมาว่ามุมสองมุมเท่ากันทุกประการก็ต่อเมื่อมุมทั้งสองมีขนาดเท่ากัน และจากรูปนะครับเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์นี้นะครับ มุม เอ บี ซี เท่ากันทุกประการกับมุม ดี อี เอฟ ในหัวข้อนี้นะครับจะเป็นหัวข้อความเท่ากันทุกประการของรูปสามเหลี่ยมครับ จากรูปนักเรียนจะเห็นแล้วว่าครูกำหนดสามเหลี่ยมขึ้นมาสองรูปคือสามเหลี่ยม เค เอฟ ซี และสามเหลี่ยม เอ็ม ดี เอ็น ครูจะทำการเลื่อนสามเหลี่ยม เอ็ม ดี เอ็น ไปทับสามเหลี่ยม เค เอฟ ซี ครับ เพื่อที่รู้ว่าสามเหลี่ยมทั้งสองรูปนี้ทับกันสนิทหรือไม่ จากที่นักเรียนเห็นนะครับ รูปสามเหลี่ยมทั้งสองครับ ทับกันสนิทพอดีเลย นั่นคือความยาวแต่ละด้านของรูปสามเหลี่ยมทั้งสองเนี่ยเท่ากันทุกประการเลยครับครูจะลองเลื่อนรูปออกให้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น นักเรียนจะเห็นแล้วว่าด้าน ดี เอ็ม ของนักเรียนจะมีความยาวเท่ากับด้าน เอฟ เค ด้าน ดี เอ็น ของนักเรียนจะมีความยาวเท่ากับด้าน เอฟ ซี ด้าน เอ็ม เอ็น จะมีความยาวเท่ากับด้าน เค ซี ทั้งสามด้านครับของรูปสามเหลี่ยมทั้งสองมีขนาดเท่ากันเป็นคู่ๆเลยครับ เชื่อมโยงไปสู่ความสัมพันธ์ของมุมของรูปสามเหลี่ยมทั้งสองนะครับ มุมที่อยู่ตรงข้ามกับด้านที่เท่ากันนะครับ จะมีขนาดเท่ากันด้วย จากภาพนะครับ มุม C ของนักเรียนก็จะมีขนาดเท่ากับมุม N มุม K ก็จะมีขนาดเท่ากับมุม M มุม F ก็จะมีขนาดเท่ากับมุม D นะครับ จึงเกิดเป็นนิยามของความเท่ากันทุกประการของรูปสามเหลี่ยมขึ้นมาครับว่ารูปสามเหลี่ยมสองรูปเท่ากันทุกประการก็ต่อเมื่อด้านคู่ที่สมในกันและมุมคู่ที่สมในกันของรูปสามเหลี่ยมทั้งสองรูปนั้นมีขนาดเท่ากันเป็นคู่คู่จากนิยามนะครับมันมีขนาดเท่ากันเป็นคู่คู่อย่างไรเริ่มจากด้าน เค เอฟ นะครับด้าน เค เอฟ ของนักเรียนจะสมในกับด้าน เอ็ม ดี ครับต่อมาด้าน เอฟ ซี ของนักเรียนด้าน เอฟ ซี จะสมในกับด้าน ดี เอ็น ครับด้าน ซี เค ของนักเรียนจะสมในกับด้าน เอ็น เอ็ม ครับต่อไปมุมครับมุม K สมในกับมุม M ครับมุม F สมในกับมุม D ครับและมุม C สมในกับมุม N ครับและทั้งหมดนี้นะครับเป็นความเท่ากันทุกประการของรูปเรขาคณิตครับขอบคุณครับ